เราเราไม่วิเคราะห์แต่ว่าเราเอาใจช่วยนะครับเพราะว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยผมคิดว่า คนที่อันดับหนึ่งก็ต้องจัดตั้งนะครับซึ่งเราก็เอาใจช่วยนะครับเพราะว่า วันนี้เนี่ยเวลาที่เหลืออยู่ท่านท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกแล้วว่าเราก็ทำงานให้เต็มที่จนจนนาทีสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าท่านก็ไม่ค่อยพูดเรื่องประเด็นทางการเมืองเลยนะครับเพราะว่าท่านก็ไม่อยากไป ไปก้าวล่วงหรือว่าไป พอพูดแล้วมันเป็นประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าต้องปล่อยให้พรรคก้าวไกลเนี่ย เดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลไปนะครับซึ่ง ในในผมดูแล้วมันก็มันก็ไม่มันก็ไม่ง่ายนะครับถ้าที่ดูมันก็อาจจะเจออุปสรรคหลายๆอย่างต้องเอาใจช่วยนะครับ
หากหากสมมติว่าคำวิเคราะห์ของอาจารย์วิษณุเป็นความจริงนะฮะคิดว่าโมฆะหมดกับ กับเลือกตั้งเฉพาะในส่วนก้าวไกลอะไรจะเป็นคุณมากกว่ากันนะครับ
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องอนาคตนะฮะเป็นเรื่องของอนาคตคงตอบไม่ได้ต้องรอฟังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับซึ่ง แต่ท่านอาจารย์วิษณุก็เป็นผู้เป็นกูรูทางด้านกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็เชี่ยวชาญเราก็ต้องดูว่าว่าอันนี้เป็นความเห็นของท่านนะครับซึ่ง เราก็ต้องรับฟังไว้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ในส่วนของการทำงานของก้าวไกลคุณพิธาที่ไปพบกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยเรามองว่าเป็นการซ้อนรัฐมนตรีหรือซ้อน
ผมคิดว่าคือการการไปพบถ้าเป็นหน่วยงานของภาคเอกชนนะท่านก็ก็ทำได้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นส่วนราชการเองเนี่ยมันก็ต้องดูว่าเหมาะสมหรือไม่นะครับเพราะว่าวันนี้รัฐบาลยังอยู่นะครับ ข้าราชการเองก็อาจจะอึดอัดก็ได้นะครับว่าอย่างวันนี้ท่านบอกว่าที่คุณพิธาบอกว่าข้าราชการเป็นคนขอมาพบเองอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันก็ไม่ใช่นะครับท่านนายกก็ได้สอบถามกับข้าราชการแล้วก็ไม่มีใครไปขอพบเลยนะครับแล้วก็ไปดูในข้อเท็จจริงก็ ทางพรรคก้าวไกลเองต่างหากนะครับเป็นคนที่ไปขอ พบกับทางหน่วยงานของราชการเช่นอบจเทศบาลต่างๆซึ่งเป็นหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งท่านก็ คือสิ่งที่พูดกับสิ่งที่ทำมันต่างกันไงนะครับเพราะฉะนั้นคือผมก็ไม่อยากไปก้าวล่วงท่านหรอกแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องพูดตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็จับตาดูอยู่ท่านเป็นว่าที่นายกนะครับเพราะฉะนั้นการการพูดหรือการกระทำของท่านเนี่ยมันจะหมายถึงตัวตนของท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าตัวท่านเองก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับท่านจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีเนี่ยท่านก็ต้องปรับตัวนะครับ
หมายหมายถึงคุณพิธาบิดเบือนนะว่า
มันไม่ใช่บิดเบือนแต่ว่าหมายถึงว่าในข้อมูลมันไม่ตรงกันนะฮะถูกไหมครับ ผมว่าดู ดูท่านนายกพลเอกประยุทธ์เป็นหลักนะฮะว่าท่านการที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีได้เนี่ยก็ท่านเป็นยังไงก็ดูท่านพลเอกประยุทธ์เป็นก็ดูดิฮะท่านก็ ท่านก็ให้เกียรติทุกคนอยู่แล้วนะครับ
เหมือนหนังสือของก้าวไกลที่วันนี้เชิญอบจแห่งประเทศไทยที่เขาร่วม
นั่นไงฮะก็ก็ใช่ครับคือคือก็บอกว่าไม่ได้ ไม่ได้ไป หน่วยงานราชการเชิญท่านมาเองนะครับแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าท่านเป็นคนชวนเชิญหน่วยงานเองตรงนี้ก็ต้อง จริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรแต่ว่าพูดให้ตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าประชาชนก็ชอบคนตรงไปตรงมานะครับไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรแต่ว่าต้องดูว่าการพูดเนี่ยต้องตรงไปตรงมาแล้วก็ต้องดูความเหมาะสมนะซึ่งผมเองผมเอาใจช่วยอยู่แล้วนะครับอยากให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลลองบริหารประเทศดูนะฮะว่าสิ่งที่ท่านนโยบายต่างๆร้อยวันต่างๆเนี่ยมันทำได้หรือไม่อย่างไรต้องดู
การการเคลื่อนไหวนอกจากไอ้เรื่องข้าราชการแล้วมองมุมอื่นก็เช่นเอาใช้มวลชนกดดันอะไรเงี้ยสร้างกระแสอะไรพวกนี้ต่อ
คือตรงนี้ผมผมไม่อยากจะไปไปมองอย่างนั้นแต่ว่า หลายฝ่ายมองแบบนั้นนะครับตัวผมเองไม่ไม่ไม่ได้คิดขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าไม่อยากให้ไป เคลื่อนไหวกดดัน ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นมวลชนหรือโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในโซเชียลมีเดียก็มีการเคลื่อนไหวกดดันคนเห็นต่างแล้วนะครับใน มวลชนที่เป็นเครือข่ายของพรรคก้าวไกลก็เริ่มออกมาแล้วว่า ต้องแสดงพลังนะถ้าไม่ได้ดั่งใจเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้บ้านเมืองมันก็ไปสู่ความขัดแย้งอีกเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น วันนี้สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้ทำมาเนี่ยผมคิดว่ามัน มันมาไกลมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือเราไม่อยากจะให้เรามีความสงบอะทุกวันนี้เศรษฐกิจก็เริ่มดีขึ้นหลายๆอย่างก็ดีขึ้น สื่อมวลชนเองก็ใช้ชีวิตตามปกตินะครับเดี๋ยวพอมีม็อบอะไรต่างๆขึ้นมามันจะมันจะไปไกลกว่านั้นอีกผมคิดว่ามันไม่ควรนะครับ ขอบคุณนะฮะ
ศาลนะคะ
นะ
อารมณ์ศาล
อืมใช่ผมเห็นแล้วผมเห็นข่าวอยู่
ศาล
นะครับบางทีอย่าไปเนี่ยมันจะขัดแย้งกัน มันไม่ควรที่ไปกดดันก็ปล่อยให้ปกติ ขอบคุณนะหมวยวันนี้ขอบคุณทุกคนนะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ใช่
อย่าทำท่าปิดไมค์มันไม่สวย